งานทองเหลืองอย่างที่บอกนะครับมันเป็นงานที่มีความแพงโดยตัวเนื้อวัสดุเองนะครับแล้วก็เป็นงานที่บ่งบอกรสนิยมแต่ด้วยตัวของเขาเองก็มีข้อจำกัดเยอะพอสมควรเหมือนกันจึงหาคนทำยากเดี๋ยวนี้ผมพาไปดูตัวอย่างบางส่วนครับมา เรื่องแรกก็คือเรื่องผิวมันเองนะครับที่บอกว่าจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันกับความชื้นแล้วก็อากาศนะครับเนี่ยจะเห็นว่าผิวมันสามารถเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้เป็นจุดด่างๆซึ่งเราสามารถควบคุมมันได้ยากมากเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องรอยเชื่อมนะครับก็จะยากกว่างานเชื่อมโลหะอื่นๆถ้าเชื่อมไม่ดีเนี่ยโอกาสแตกร้าวง่ายมากๆนะครับเปราะง่ายมากจับหักแตกได้เลยนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเกี่ยวกับงานทองเหลืองคือรอยเชื่อมนะครับเนี่ยรอยเชื่อมเหล่านี้นะครับเวลาเราเชื่อมเสร็จนะครับยิ่งเรามารมดำเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นแนวสีดำนะครับซึ่งเกิดจากธรรมชาติของทองเหลืองที่มันทำปฏิกิริยากับอากาศนะครับแล้วก็จุดที่เชื่อมก็จะเข้มกว่าส่วนอื่นๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจนะครับว่ามันเป็นธรรมชาติดังนั้นถ้าจะเลือกใช้ทองเหลืองนะครับก็อยากให้ทำความเข้าใจธรรมชาติของเขาว่าเขาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อจะได้ทำใจแล้วก็คาดหวังว่าสิ่งที่จะได้ออกมามันก็จะมีความไม่เนี้ยบเหมือนงานโลหะอื่นๆนะครับแต่ได้ความเป็นธรรมชาติความเรียวความเป็นโอมันนี่นะครับงานตกแต่งภายในไว้ใจ Kunchai Stainless ครับ